ตอนนี้เรามาถึงกันเรื่องของนี่ปกติดารานักแสดงถ้าเป็นของคนไทยเนี่ยนะครับปกติถามว่าจะแต่งงานไหมก็มักจะบอกว่าไม่หรอกเพราะว่ายังรักการทำงานอยู่มีงานที่ต้องทำมีละครที่ต้องเล่นอยู่แตกต่างจากเธอผู้นี้นะครับผม
อ๋ อ อืม
Iggy Azalea นะครับ cancel ทัวร์คอนเสิร์ตทั้งหมดเพื่อจะเตรียมเป็นเจ้าสาวครับ
โอ้โห โอ้โห
สุดยอด <laughs> มาที่ข่าวดีข่าวนี้นะครับ Iggy Azalea นะครับได้ประกาศ
Nick recently hinted to people that he wanted to marry Iggy, saying, quote, "Of course,
ยกเลิกทัวร์ คอนเสิร์ตทั้งหมดใน ปีนี้นะฮะ นะครับจะได้ มีเวลาเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวอย่าง
but I can't give you that surprise. You're going to ruin that surprise."
เต็มที่
Many of the first posts teasing the engagement to their
เพราะว่า ล่าสุดนะครับ Nick young นะฮะเป็นนักบาสเกตบอล
accounts, latest post looks like Iggy and Nick himself.
NBA
Nick posted a pic of them kissing, saying,
นะแห่ง ทีม Los Angeles Lakers เนี่ย
"Yes, it's over, man.
ได้มั่นหมายอิ
I'm getting married."
กกี้ Azalea เป็นที่ เรียบร้อยแล้ว
Iggy also took to Instagram to show her 7.3 million followers how much she loves
โดย Nick young เองนะครับได้ ขอแต่งงานแฟน สาว pop star ในวันคล้ายวันเกิดอายุ
piece, two together,
ครบ
and of course, a pic of her ring, writing, quote,
30 ปีของ ตัวเอง เมื่อวันที่
"Happiest day,
1 มิถุนายนที่ผ่านมา
#ISaidYes." And speaking of the ring, it is reportedly 10.43 carats, valued at $500,000.
อิกกี้เนี่ยอายุ 24 นะครับตอนนี้นะฮะ อิกกี้ Azalea นะครับตอบตกลงทันทีนะครับ
The CEO of
Nick young เองก็คุกเข่าขอเธอแต่งงานโดยคลิปวิดีโอของ
Beverly Hills news that Nick married his off of the yellow diamond
Nick young ของ Iggy Azalea แต่งงานเนี่ยก็
and said, quote, "We wanted it to be
ถูกเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วนะ ครับ
dreams and the ring fits
โดยมีการ อัปโหลด
style."
บน blog site นะครับของ Karen นะครับ
Nick proposed in front of family and friends. We report that Iggy
ภายหลังนะครับ ได้มีการส่งอีเมลยืนยันข่าวดีข่าวนี้นะครับให้กับสื่อบันเทิงทั่วอเมริกานะครับให้ลงข่าวพร้อมๆกันนะฮะหลังจากนั้นเองอิกกี้เองก็ได้โพสต์รูปแหวนมั่นเพชรลงบน Instagram นะครับในขณะที่ Nick young เองก็ได้โพสต์รูปที่เขากำลังจูบอิกกี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นใต้รูปว่าเธอตอบตกลงและผมกำลังจะแต่งงานแล้ว
Nick recently hinted to people that he wanted to marry Iggy, saying, quote, "Of course, of course, but I can't give you that surprise. You're going to ruin that surprise."
หวานไหมหวานไหม
โอ้โห แหวนเพชรนี่เป็นเพชรสีเหลืองน้ำงาม
มันเพชรมันต้องเหลืองใช่ไหม
ไม่คือมันเป็นเพชรขาวปกติแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนแบบแฟนซีไง
อ๋อ
fancy diamond เกือบ 20 ล้านน่ะ
อ๋อ ฮะ
อ๋อ
ไอ้เม็ดเมื่อกี้นะ
ใช่
โห
16 17 ล้านอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าเขาเป็นนักบาสเกตบอล NBA ไง
ถู ก
เงินเยอะอยู่แล้วเอ๊ะของคุณชมพู่เท่าไหร่นะเพชรเม็ดนั้น
อืม โอ้โหคุณชมพู่น่าจะเกินนะ
เกินนั้นอีกเหรอ
น่าจะเกินน่าจะเกิน
โหเอาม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 า
อืม